สวัสดีค่ะ สวัสดีนักท่องเที่ยวทั้งจากในงานและก็จากทางบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในงานเที่ยวด้วยรักรู้จักวิถีชมของดีชุมโคครั้งที่ 7 นะคะ ตอนชุมโคนิเวศทัศนาจรค่ะ และนี่คือรถบาทเดียวเที่ยวชุมโคนะคะ รถนำเที่ยวของเทศบาลตำบลชุมโคค่ะ ซึ่งจะพานักท่องเที่ยวนะคะ จ่ายเงินแค่บาทเดียวค่ะ แล้วไปเที่ยวได้ทั่วชุมโค ปีนี้นะคะมี 3 สถานี สถานีแรกก็คือสถานีของจุดชมวิวแหลมแท่นแดน2ตะวัน ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้วยนะคะ ไปกราบกรมหลวงไปชมวิวกันนะคะ ถ่ายภาพเซลฟี่ อีกจุดหนึ่งค่ะ เป็นไฮไลท์ของตำบลชุมโคเช่นกันก็คืออ่าวทุ่งซางค่ะ อ่าวที่มีความสะอาดและสวยงาม และมีหน้าผาที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ และจุดที่ 3 จุดสุดท้าย พาไปไหว้พระกันค่ะ ที่วัดถ้ำเขาพลูนะคะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปโบราณอายุกว่า 240 ปีนะคะ แล้วก็เป็นที่ตั้งของ หลวงปู่จีดนะคะ ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดและไปกราบนมัสการนะคะ แล้วก็ไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะถ้ำน้ำทิพย์ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่ใช้ในพิธี ของเมืองไทยนะคะ ซึ่งเป็นพิธีสมโภชนะคะ ในกิจกรรมต่างๆของเมืองไทยค่ะ 3 จุดนี้กลับมานะคะ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะจับฉลากลุ้นรางวัลเยอะแยะมากมายนะคะ จากการโพสต์เซลฟี่แล้วก็เช็คอินนะคะ ติดแฮชแท็กเที่ยวชุมโค 7 บาทเดียวเที่ยวชุมโคค่ะ
นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยครับรถจอดสองฝั่งถนน เป็นจำนวนมาก
ตอนนี้บาทเดียวเที่ยวชุมโค
นะครับ
รถคันสีบรอนซ์
ตอนนี้รถกำลังจะออกครับ
ยังได้อยู่ไหมคะนักท่องเที่ยวรอแล้วเหลืออีกที่นั่งเอ่ยคุณครูจะไปเที่ยวนะคะลงทะเบียนด้านนี้เลยค่ะ
ไปแล้วครับ ปล่อยไปแล้วครับวันนี้วิ่งทั้งวันครับ
น้องๆจะไปเที่ยวไหมคะลูก
ไปแล้วครับ
เที่ยวสุดท้ายนะคะเที่ยวสุดท้ายปิดจ็อบนะคะ
โน่นสีเหลืองอีกคันหนึ่งครับ
ในงานเที่ยวรักรู้จักวิถีชมของทีมชุมโคครั้งที่ 7
โอ้ ทุกคนมีความสุขมากเลยนี่ให้ดูบรรยากาศครับ
รออยู่ค่ะ
นี่คันต่อไป เรียกแขกน่าดูเลย
เดี๋ยวมาจับใหม่นะอีกรอบนึงไง
บุ๋มบิ๋มครับผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพร
สำหรับบาทเดียวเที่ยวชุมโค รถคันสีบรอนซ์นะคะเที่ยวสุด
มีกิจกรรมฟุตบอลชายหาดด้วยครับ ไปดูใกล้ๆว่าเขาเตะกันมันแค่ไหน นี่ครับบริเวณนี้หอยพู่กันมีเป็นจำนวนเยอะครับ นี่เขากำลังขึ้นจากเรือแล้วก็ล้างครับ นี่กำลังช่วยกันล้างอยู่ครับ พอล้างเสร็จก็สักครู่จะเอามาปิ้งย่างกินกันแถวนี้ครับ เขากำลังจัดโต๊ะกันอยู่ และนี่ก็คือโต๊ะ สำหรับนักท่องเที่ยวไว้นะครับนั่งกินหอยกัน กำลังก่อไฟกันอยู่ครับ นี่ กำลังเอาหอยขึ้นมาแล้วปิ้งย่าง เขาบอกว่าพอปากหอยมันอ้าก็แสดงว่าหอยเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวก็ จะดูว่าหอยสุกเป็นอย่างไร ผู้ใหญ่บอกว่าเรา ก็เปิดฝาหอยแล้วเอาน้ำจิ้มใส่แล้วกินเลย กำลังมีการแข่งขันการประกวดอาหารครับ ก็มีพี่ต้อผู้จัดการลมพยา แล้วก็นายกนะครับ นี่นายกก็มาให้กำลังใจด้วยไปดูบรรยากาศการแข่งขันกันเลยครับ วิมาเอาปลากัน อุ้ยเอาปลาเอาปลาไปทำเมนูอาหารอะไรกันไปดูกัน ไม่รู้เขามีกติกาอย่างไรบ้าง
ต่อไป บางครับชุ่ม
มาเชียร์มาให้กำลังใจกันได้
คืนมาที่นายประตู เปิดยาวลูกนี้
นะครับก็มีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะฮะในเมนูอาหารนะฮะจัดวางให้สวยงามนะครับแล้วก็รสชาติ อาหารอร่อยและจี๊ดจ๊าดนะครับอันนี้ก็อยู่ที่30คะแนนเลยทีเดียวนะครับอันนี้ นะฮะแล้วก็การแต่งกายนะฮะแล้วก็ความเหมาะสม ให้สะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็กระบวนการจัดเตรียมวัสดุ วัตถุดิบนะครับ แล้วก็ ความสะอาดของพื้นที่นะฮะพื้นที่ ที่ทำการแข่งขันอย่างเช่นโต๊ะอะไร เกล็ดปลาอะไรนะต้องเก็บให้ละเอียดนะครับแล้วก็ ให้เสร็จภายใน60 นาที นะครับ
ดูบรรยากาศโดยรวมครับ ตอกไข่ใส่ไม่รู้เมนูอะไร เดี๋ยวไปดูตอนจบมหนึ่งด้วย คุณยุทธพงษ์ธาราสุขครับมาคนเดียว ทำไมคุณยุทธพงษ์มาคนเดียวไม่มีผู้ช่วยมา อ๋อปกติที่ร้านทำคนเดียวมีร้านอยู่ไหม
แต่ละทีมนะคะ กำลัง
ไม่มีร้านอุ้ย
สารวนกันเลยทีเดียวคณะกรรมการ
พี่ต้อมาให้กำลังใจ คณะกรรมการกำลังเดินให้คะแนนอยู่ครับ
แล้ว
ทีมนี้มา3 คน
ที่บ้านก็ทำคนเดียววารณีป้อมแดงนะคะ ผู้แข่งขัน3 คนโค้ช8 คนค่ะ
มีสสมาด้วยครับสสมาในงานด้วย5 นาทีผ่านไป เรามีเวลาให้1 ชั่วโมงครับ
ท่าน
และนี่ก็คือนักท่องเที่ยวครับมาเยอะมากเลย นี่ส่วนนี้ก็ปิ้งหอยกันครับกินฟรีครับ บรรยากาศแบบนี้มีทุกปีครับ ใช้เตาถ่านครับก็จะมีความหอมของถ่าน นี่คือสุกแล้วกินได้เลยการกินก็คือเอาพริกใส่ ใส่พริกเยอะๆกินเลยครับ ซดเลยเหรอซดเลยเหรอ ร่อยไหม
ร้อย
ร่อยอย่างผู้
จังหู้เลย ร้อยมาเลย
ร่อยมากๆบรรยากาศแบบนี้มีทุกปีครับ นี่ปลาฉลามครับไว้สำหรับเก็บ ขวดพลาสติกขยะพลาสติกนะครับพาไปรีไซเคิลพาไปทำน้ำมันที่ ชุมพรคาบาน่ารีสอร์ท 10 นาทีผ่านไป คณะกรรมการก็เดินดูนะครับเพื่อให้คะแนน โอ้ เขาทอดปลาเขาจะต้องให้น้ำมันมันเดือด น้ำมันเดือดเยอะๆแล้วก็ใส่ปลาลงไป นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยสักครู่แอดมินจะนำอากาศยานไร้คนขับนะครับ ขึ้นเก็บภาพมุมสูง ให้ดูบรรยากาศว่าทะเลสวยประมาณไหนนะครับ
และทางด้านข้างเวทีนะคะ ทีมย่างหอยค่ะหอยยกรถแซ่บยกทะเลนะคะเตรียมพร้อมมาแจกนักท่องเที่ยว 5,000 ตัวด้วยกันนะคะ
บรรยากาศการกินหอยครับนี่ หอยกันครับหอยกันเมนูหอยกันย่าง น้ำจิ้มอร่อยที่สุดในโลกด้วยนี่บรรยากาศนี่นักท่องเที่ยวมาเต็มเลย ส่วนตรงนี้การประกวดอาหาร คณะกรรมการก็กำลังชิมให้คะแนนกันอยู่ครับ
เลยครับจังหวะนี้นักทีบอลแล้วยังไป
โอ้สวยงามมากทีมไหนนี้ ทีม CP ปะทิวมากัน1 2 3 คน
ไม่ผ่านนะครับ
ทีมวารุณีป้อมแดงโหสวยงามมาก โอ้ทำจากธรรมชาติทั้งหมดเลยใบตองใบเหลียง กินได้หมดเลยใบพวกนี้ โอ้ ขอให้ได้ที่หนึ่ง ทีมคุณยุทธพงษ์ธาราสุขมาคนเดียวนี่ โตผู้จัดการลมพยามาให้กำลังใจ นี่จับไม้จับมือให้รางวัลที่หนึ่งใช่ไหม ให้กำลังใจ ทีมอภิเชษฐ์ชัยทองศรีนี่ว้าว โอ้ น่ากินมาก ไปแล้วครับ งานมี2 วันครับ วันที่ 12 กับ 13 เจอกันใหม่ปีหน้าครับปีหน้าจะเห็นบอกว่าจะเพิ่มจำนวนวันด้วย
ชัยทองศรีค่ะ